มีคนไทยหลายคนแม้แต่ทหารนะยังไม่รู้นะว่าทำไมทหารกัมพูชานะจังหวะหลายจังหวะที่เขาเดินเข้ามาหาเราบริเวณแนวชายแดนน่ะเขาถึงใส่รองเท้าแตะนะอย่าไปขำนะครับว่าเขาไม่มีรองเท้าใส่อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นชาวบ้านหรือเห็นน้องพลทหาร หรือแม้แต่นายทหารไม่ใช่นายสิบใหม่ๆอย่าไปหัวเราะนะครับ นั่นคือเทคนิคการเอาตัวรอดของเขา พื้นที่บริเวณชายแดนอ่ะมันมีทุ่นระเบิดเยอะนะผู้หมวดได้รับข้อมูลข่าวสารจากป๋านะที่เป็นทหารพรานนะหรือแม้แต่ข้อมูลในโซเชียลท่านเรวัตก็เคยเล่าให้ฟังว่า ที่เขาใส่รองเท้าแตะเพราะว่านะเขาลดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราเหยียบแล้วเอาง่ายๆแล้วกันคือเท้าไม่ขาดนะน้องพลทหารที่ไปเหยียบนะก็คือแต่งตัวเต็มยศเลยแหละก็เข้าใจนะทหารก็แต่งตัวใส่รองเท้าคอมแบทอย่างก็คือดูดีอย่างรอบคอบเลยแหละแต่มันไปเหยียบสังหารบุคคลเข้าไปแล้วไงนะมิฉะนั้นผู้หมวดอยากให้อ่อนตัวในการลาดตระเวนนะก็ไม่ต้องถึงรองเท้าแตะอาจจะเป็นผ้าใบอะไรเงี้ยนะให้มันเอาตัวรอดได้ เราไม่รู้ว่าเราจะไปเหยียบหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ แต่อันนี้เอาประสบการณ์ของคนที่เขาอยู่ชายแดนป๋าทหารพรานเก่าๆนะทำไมจ่าสมคกนะอันนั้นเคี่ยวลากดินเลยนะถึงต้องใส่รองเท้าแตะนะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเขาอาจจะพลั้งพลาดไปเหยียบทุ่นระเบิดก็ได้นะนี่คือเหตุผลของทหารกัมพูชาทำไมเวลาเราเห็นที่อยู่หน้าแนวน่ะจะชอบใส่รองเท้าแตะนะสั้นๆเลยก็คือเขาลดแรงอัดแรงกระแทกแรงสัมผัสจากระเบิดให้บาดเจ็บน้อยที่สุดนะอาจเท้าขาดอาจจะเป็นแค่เล็บขาดส้นเท้าขาดก็ยังสามารถเดินได้ในลักษณะนี้ อันนี้ผู้หมวดอธิบายมาพอเข้าใจอยู่เนาะ